สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภูชาแนลเนาะ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับ งานแต่งของบ่าวภูกับน้องพิมพ์ ผาสุกเนาะนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เป็นงานแต่งแบบเล็กๆ ฉบับเล็กๆ นะฮะ ก็ให้รับชมรับฟัง ตอนนี้ก็คล้ายๆ หมอธรรมเนาะนะครับ มาทำพิธีนะฮะ ในการแต่งงานครั้งนี้นะครับ ส่วนสำหรับนะครับ ความรู้สึกของผมตอนนี้ก็คืออิ่มเอิบใจมากนะฮะ มีความสุขนะครับผม ที่ได้เป็นฝั่งเป็นฝาเนาะนะครับ แล้วก็ทุกคนนะฮะ ก็รอคอยนะฮะ ก็แบบนี้เนาะนะครับ สักวันหนึ่งนะฮะ ทุกคนก็มีคู่นะครับ ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวนะครับ อ่ะ ไปชมรับชมบรรยากาศกันเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสุทธิพระพรพระโลก เสกเตกเตโช ชายโตภวัง ชยมังคลัง ตโตโลกัง สุขังพลัง อาลาหาวิวาโห ชยมหามงคลวันนี้ แม่นวันพฤหัสบดี เดือน 2 พุทธศักราช 2567 รักษาการ เป็นฤกษ์งามยามดี วันดีสีอาโลกโชค ตัวไปนี้แม่นตัวประจำกันหาไปนี้แม่นคำแม่แก้ว ขุนนางและพ่อแม่ผู้แต่งเดียวจึงได้แต่งพากัน โยงลงใส่ลาย ที่ทำฝ่ายผูกแขนแขวนใส่ก้อยปักน้อยซอยสังวาล มงคลการอันประเสริฐ ผู้เจ้าเกิดนำพระ วาสนามาส่งให้อุราไปสมดังปรารถนา ปุพเพปุญญาตาสันนิวาส ธัมโมภาแผ่ความดี บารมีหมู่ทรงเป็นยอดทรงความเพียร ใจเสถียรมาพบพ้อนางน้อยนอกัลยาณี งามโสภีสีสักซอง เกี่ยวกองตองคงคำ มีผมดำสีสง่าได้นามว่า นางสาวพิมพ์ใจผาสุก ได้สามารถทรงอยู่พบคู่สมใจ งามสดใสเพลิดเพลิน ได้เจ้าบ่าวนามว่านายภูตนะ ศรีอ่อน เป็นคู่แก้วผัวขวัญ จบกระบวนโหที่ พวกน้องพี่ปีดา บุญนำพาวาสนาทรงอยู่ บ่ได้มีหัวผู้ปัญญา ได้ภรรยาอันงามทองใสอ่องตองจัญญา บุญนำพาอันนี้ได้พิเศษมงคล ทางนายภูตนะผู้เป็นเจ้าบ่าว บุญจองเอานำสู่ อีกทั้งยอดพระผู้ นางสาวพิมพ์ใจ ผาสุก เสมอดังได้ลาภยศสรรเสริญสูง ขอให้อยู่นานเทมา อยู่ทุกเมื่อทุกกาล ทุกวันทุกยาม ตามที่รัฐกิจการ ถึงยาวนานสืบต่อไปก็ทันเทิน มาบัดนี้ทุกฝ่ายมีแต่ความปีติศรีวิเศษปรารภเหตุแห่งมงคลการ มงคลงานการสมรสบ่หลีกลดประเพณี ได้กระทำลาบาสี เพื่อให้เป็นมังคละดีอันประเสริฐ บุญแก้วเกิดสมภาร จึงได้พากันขวนขวายหาอาหารเหลือหลายหลาก กับประภาพร้อมทุกสิ่งอัน มีทั้งภูพันและหมากเอกฟ้าวางหีบดาวดา มาลาห้องของเฮา ข้าวต้มกล้วยบายศรี มีทั้งไข่หน่วยดีกินปอด มีทั้งกาบกุหลาบไก่ตัว ตกแต่งใส่โต๊ะสวยรวย งามรวยรวยเลิศแล้ว เหล้ากองแก้วใส่ผ้าขวัญ กับพระอาหารมีหลายหลาก หาได้มา ประมวลมาแต่งใส่ผ้า ผ้าไว้ทั้งเสื่อตั้งในเนื้อย่างดี มีสีใสบ่เศร้า มาบัดนี้ก็จึงได้ไปอาราธนา เอาอาจารย์เจ้าผู้ฉลาด มานำกาดเอิ้นเชิญขวัญว่ามา ภรัญญาสา เชิญเอาทั้งขวัญหน้าขวัญตา คิ้วกองกอง ขวัญเจ้าภาพกาลแม่นภาคบ้านโอ้ยนาแล้ว ให้ก้าวมา ให้ก้าวมา เด้ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย อ้าว ขอขวัญมาเด้อ มาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญตกบกก็ให้พากันออก ขวัญตกบ่อก็ให้พากันลง ขวัญตกภูก็ให้พากันพ้น ขวัญเจ้านี้อย่าได้ไปอยู่ซ่อนในห้วยดอกแก้มปูแก้มปลา ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย มาเด้อขวัญเอ๋ย ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ้ายอ้อมแก้วมงคล บุญคุณงามดีอยู่อาจ ผูกแขนลากเอาขวัญ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย หาหอมเด้อ มาเด้อขวัญเอ๋ย ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ้ายอ้อมแก้วมงคล บุญคุณงามดีอยู่อาจ ผูกแขนลากเอาขวัญ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย มาเด้อขวัญเอ๋ย ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ้ายอ้อมแก้วมงคล คันแม่นผูกเบื้องซ้าย ขอให้ขวัญพวกเจ้านี่ได้มา คันแม่นผูกเบื้องขวา ขอให้ขวัญพวกเจ้านี่ได้อยู่ ให้เป็นคู่เมียสอง ให้ปองดองฮักคออยู่นำพ่อเพิ่งเฮือน หลายปีเดือนให้เจ้าได้ลูกน้อยทั้งข้อยข้าและเงินคำ มีผู้นำเงินล้าน มีผู้ให้บ้านหลังงาม มีนาฟาร์มพันไร่ มีหมูหมาเป็ดไก่ช้างม้าและงัวควาย ยามเป็นสวยให้เจ้าได้เงินล้านออกจากบ้าน อย่าได้มีศัตรู ให้มีผู้ช่วยสู้คนหา มีโชคลาภเงินทอง ได้เข้าของเต็มอัง ให้ผู้ใหญ่เป็นเศรษฐี สองสามีจงควรโต ให้ทั้งสองเจ้าอยู่ถาวร การที่รักที่เป็นบาทยิ่งยาวนาน สืบต่อไปก็คู่เถิด ว่าแล้วตั้งแต่ในกาลนี้ที่เมื่อหน้า พวกเจ้าอย่าได้ค่าเสียสี ให้พวกเจ้าถือไม้เท้ายอดทอง ถือกระบองยอดเพชร เฮ็ดอันใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนา ตั้งแต่นี้เมื่อหน้า สุขอุราโยยิ่ง เงินทุกสิ่งก็มีค่า คำเตือนถ้าได้พ่อขอให้เจ้า มีอายุยืนยาว ยาวอย่าได้สั้น มันให้เจ้าพวกเจ้ามันปานงาเขากวาง มันให้เจ้าพวกเจ้ามันปานข้างหมูขอเพียง มันให้เจ้าพวกเจ้ามันปานโปกสร้างรอ มันให้เจ้าพวกเจ้ามันปานก้อนหินแดง แข็งให้เจ้าพวกเจ้าแข็งปานก้อนหินลาด สูงเทียมบาทเขาสะเม็ง ในเพียงเกาะของพวกเจ้านี่อย่าได้หัก ในเพียงหลักของพวกเจ้านี่อย่าได้โกง อย่าได้มองเหมือนตอง อย่าได้มองเหมือนเขา อย่าได้เก่าเสียสี ให้เจ้าบ่าวคือนายผู้ธนาศรีกร และนางสาวพิมพ์ใจ ผาสุกที่ได้แต่งงานใน